สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะครับ เราก็อยู่ในสวนของร้านกาแฟร้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอดูป้ายของเขาหน่อยนะฮะเขาชื่อว่าหมึกเสด็จช่วยได้
เฮ้ย <chuckles> Food and Coffee Garden
<laughs> เที่ยวที่ไหนไม่เสด็จ
ไม่เสร็จ <chuckles>
<laughs> หมึก
เสด็จช่วยได้
เสด็จช่วยได้ ร้านนี้นะฮะอยู่แถวจังหวัดระยองนะฮะเราเห็นว่ามันมีต้นไม้สวยเราก็เลยมาพักทานกาแฟและไอติมกันนะครับ ก็เลยได้โอกาสมาอัดคลิปวิดีโอเรื่องนี้ครับ เนื่องจากว่ามีพนักงานของผมนะฮะส่งข่าวมาให้
ค่ะ
ข่าวนี้มาจากโมโนยี่สิบเก้านะครับ เป็นข้อมูลที่เป็นข่าวเกี่ยวกับแม่ค้าออนไลน์โดนประเมินภาษี เก้าหมื่น กว่าบาทนะครับ ก็อยากจะให้อาจารย์เจี๊ยบช่วยวิเคราะห์ให้ฟังหน่อยในฐานะที่อาจารย์เจี๊ยบเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องภาษีนะครับ เขาบอกอย่างนี้ครับ แม่ค้าช็อก เจอเรียกเก็บภาษีกว่า เก้าหมื่น หลังเข้าร่วมโครงการภาครัฐ ลั่นพบผู้ร่วมชะตากรรมเพียบ เขาเลยจะบอกว่าเขาโดนประเมินภาษีไปแล้ว เก้าหมื่น กว่า จะมีอีกหลายๆคนเลยที่เป็นเหมือนเขา <laughs> ประมาณนี้นะ แม่ค้ารายหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นโพสต์ข้อความและรูปภาพบน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวระบุว่าคนละครึ่งเป็นเหตุสังเกตได้ พบผู้ร่วมชะตากรรมณที่ว่าการอำเภออีกเพียบบางร้านผู้เฒ่าผู้แก่มาแบบงงๆ ส่งจดหมายมาบ้าน เพื่อเรียกเก็บภาษีย้อนหลังหนึ่งปี พร้อมกับแฮชแท็กชื่อโครงการภาครัฐทั้งโครงการคนละครึ่งเราชนะมสามสามเรารักกัน ซึ่งนอกจากนี้ในโพสต์ต่อมายังระบุด้วยว่าสรุปโดนประเมินภาษีย้อนหลังในปี หกสาม ไม่รวมปี หกสี่ ก็คือเฉพาะ หกสาม เท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ยอด เก้าหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด บาท ต้องทำยังไงดีใครจะมีจ่ายขนาดนั้น นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นซึ่งโพสต์นี้โพสต์เดียวของแม่ค้านะเขาไม่คิดว่าเขาจะดังฮะผลปรากฏมีคนแชร์ไปมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน แชร์นะครับจากเรื่องราวตรงนี้ผมผมเข้าใจหัวอกของคนเป็นพ่อค้าแม่ค้า เจอคนอื่นเขาโดนประเมินภาษีตัวเองก็เป็นพ่อค้าแม่ค้า แล้วก็คิดว่าตัวเองก็น่าจะทำผิดหรืออาจจะทำไม่ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ก็กลัวก็เลยคงไปแชร์ให้เพื่อนให้ฝูงคนที่ทำธุรกิจเหมือนเหมือนกันได้รับรู้เรื่องราวแม่ค้าท่านนี้ก็คงจะโพสต์แบบสนุกสนุกในกลุ่มเพื่อนอะแต่ผมปรากฏว่าเป็นข้อมูลที่คนทั่วไปเขาสนใจ
ค่ะ ข่าวนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่เท่าไรนะคะอาจารย์
ตั้งแต่ที่โพสต์เนี่ยคือ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะฮะข่าวนี้เนี่ยที่โมโนยี่สิบเก้า
อา
เขาเอามาลงนะฮะ
ค่ะ
คือเขาบอกอย่างนี้เขาเนี่ยทำธุรกิจมาตั้งแต่ปี หกสอง แล้วรายได้เขาไม่เยอะพอปี หกสาม เนี่ยไปเข้าร่วมกับภาครัฐด้วยก็เลยมีรายได้เยอะมีรายได้เยอะก็เลยถูกทางสรรพากรเรียกไปให้ให้เอา statement ไปดูอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ประเมินภาษีคุณโชคดียังไงรู้ไหมฮะโชคดีที่ว่าสรรพากรน่ะตรวจพบคุณว่าคุณมีรายได้ปี หกสาม
เร็ว
เร็วและเขาก็เรียกคุณไปเสียภาษีให้ถูกต้อง
ค่ะ อือฮึ
แต่ถ้าเกิดเขาไม่เรียกคุณเร็วล่ะเช่นเขาไปเรียกคุณปี หกหก คุณโดน เก้าหมื่นสองพัน แล้วนะคุณจะต้องโดนเบี้ยปรับเงินเพิ่มย้อนหลังอีกกี่ปีก็ไม่รู้ดังนั้นก็ถือว่าเป็นความโชคดีในความโชคร้ายแล้วกันนะครับอาจารย์เจี๊ยบคิดว่าไง
ค่ะ เป็นความโชคดีในความโชคร้ายหรือเปล่านะคะอันนี้ก็ไม่แน่ใจแล้วแต่มุมมองคนเนาะ
อืม
ส่วนในมุมมองของเจี๊ยบเองเจี๊ยบว่าเป็นความโชคดีค่ะ เพราะว่าคุณน่ะเองเนี่ยมีรายได้คุณก็ต้องมีหน้าที่ที่ต้องยื่นเสียภาษีประจำปีอยู่แล้วในนามบุคคลธรรมดานะคะซึ่งปีหนึ่งก็ควรจะเสียสองครั้งนะคะ
ครับ
ภาษีกลางปีครั้งหนึ่งแล้วก็ภาษีสิ้นปีอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แต่จริงๆแล้วตามข่าวเนี่ยตัวแม่ค้าเองก็บอกว่าฉันไม่ได้ต้องการที่จะไม่เสียภาษีนะฉันต้องการเสียภาษีให้ถูกต้องแต่ว่าปีหกสองรายได้ฉันน้อยฉันก็ไม่ได้ถูกเรียกไงพอปีหกสามเรียกฉันก็ไปแล้วก็ฉันก็แสดงความจำนงก็คือเอาบัญชีกสิกรไทยไปให้กับเจ้าหน้าที่ดูก็เลยโดนประเมินภาษีไป เก้าหมื่นสองพัน
ค่ะ
ข้อสังเกตของผมก็คือว่าตอนแรกแม่ค้าเนี่ยโพสต์บอกว่าเขาเข้าร่วมโครงการของภาครัฐซึ่งใครก็รู้ว่าเมื่อเข้าร่วมโครงการของภาครัฐไม่ว่าจะโปรโมชั่นแบบไหนก็ตามมสามสามเราละกันหรืออะไรก็ตามเนี่ยจะต้องผูกติดกับธนาคารกรุงไทย
อื
แต่ข้อเท็จจริงคือแม่ค้าท่านนี้เอาธนาคารกสิกรไปให้กับเจ้าหน้าที่ดูครับ
ม ค่ะอาจารย์
อาจารย์เจี๊ยบประเมินว่าไงเนี่ย
ค่ะ ก็เมื่อเอาธนาคารกสิกรไปให้เจ้าหน้าที่ประเมินรายได้ออกมานะคะแล้วก็เสียภาษีประมาณ
อืม
เก้าหมื่นสองพัน บาทเนี่ยนะคะ
ครับ
เท่ากับว่ารายได้ในส่วนอ่า
ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่เป็นของกสิกร และถ้าเกิดยังไม่ได้เอาบัญชีธนาคารกรุงไทย ซึ่งเข้าร่วมโครงการของภาครัฐ ไปยื่นต่อทางเจ้าหน้าที่กรมสรรพากร ก็เท่ากับว่าท่านเนี่ยยังเสียภาษีขาดไปนะแม่ค้ารายนี้นะ
อืมนะ
แต่ถ้าเกิดจำนวนเม็ดเงิน เก้าหมื่นสองพัน บาทที่ว่านี้ รวมทั้งบัญชีธนาคารกสิกรแล้ว รวมบัญชีธนาคารกรุงไทยแล้ว ก็ถือว่าเสียภาษีอย่างถูกต้องแล้วค่ะ
ครับซึ่งเจ้าหน้าที่ก็น่าจะดูในหลายๆบัญชีแหละแต่บัญชีหลักเนี่ยน่าจะเป็นกสิกร
อ่า อันนี้เราก็ไม่แน่ใจแต่
อ่าน่าประมาณนั้นนะ
ค่ะ แต่ข่าวที่ออกมาก็บอกว่าเป็นบัญชีกสิกรเนาะ
โอเคแต่ข่าวที่ออกมาทำให้คนที่เข้าร่วมโครงการของภาครัฐที่เป็นร้านค้า เอส เอ็ม อี เล็กๆอ่ะ
แตกตื่น <chuckles> ค่ะ
ตกใจดิเพราะตัวเองก็ไม่เคยยื่นภาษีถูกต้องอ่ะก็ตกใจก็เลยมาดูกันว่าเอ้ยเราจะโดนป่ะวะ
ค่ะ อือฮึ
เพราะเราเข้าร่วมของภาครัฐหรือเปล่าเราถึงโดนแต่จริงๆผมวิเคราะห์ว่าไม่น่าจะเป็นอย่างนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือไม่ได้หมายความว่าคุณเข้าร่วมโครงการของภาครัฐแล้วเขาตรวจคุณจากโครงการภาครัฐ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ผมว่ามุมมองของที่คุณโดนเนี่ยคุณโดนจากการตรวจเงินเข้าบัญชีคือยอดเงินเข้าบัญชีมันหลายๆรายการไงซึ่งมันก็มีกฎหมายตรงนี้ออกมาใช่ไหมเรื่องการตรวจเงินเข้าบัญชีที่เข้าถึงเกณฑ์นะอาจารย์เจี๊ยบ
ค่ะ ก็มีค่ะ ก็ อ่า ตรวจเงินเข้าบัญชีนะคะ ถึงเกณฑ์นะ
ถึงเกณฑ์ยังไง
สี่ร้อย ครั้งและ สองล้านบาท
อันนี้เกณฑ์แรกเกณฑ์แรกอืม
ข้อที่หนึ่งเกณฑ์ แล้วก็เกณฑ์ที่สองก็คือ สามพัน ครั้ง โดยไม่ดูเม็ดเงินว่ากี่บาท
อืมโอเคผมคิดว่าคุณน่าจะโดนจากประเด็นเงินเข้าบัญชีเพราะเดี๋ยวนี้คุณขายของเนี่ยไม่ว่าคุณจะเข้าในโครงงานของภาครัฐที่จะต้องผูกกับธนาคารกรุงไทยหรือบางทีคุณอาจจะไปขายไอ้เนี่ยฮะขายผ่านพวกแพลตฟอร์มต่างๆอ่ะ
ค่ะ
Lazada Shopee Grab Food Panda หรืออะไรพวกนี้ที่คุณขายของอ่ะซึ่งแม่ค้าท่านนี้เนี่ยขายของพวกอาหารทะเลตากแห้ง อาจจะแปรรูปไม่แปรรูปกันแล้วแต่ละกันนะฮะก็เขาเขาขายของประมาณนี้
ค่ะ
ดังนั้นก็เป็นไปได้ว่าเขาก็อาจจะขายของผ่านทั้งโครงการภาครัฐแล้วก็โครงการของเอกชนด้วยรายได้ในปีหกสามก็เลยทะลุเกินสามล้านบาทไปแล้วก็ถูกประเมินภาษีไป เก้าหมื่นสองพัน
อือฮึ
Okay.
ค่ะ หรืออีกแบบหนึ่งนะคะ ทางกรมสรรพากรเองก็เห็นว่าคุณน่ะค้าขายอยู่ แล้วก็เรียกคุณมาพบ แล้วให้เอาบัญชีธนาคารเนี่ยไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่ พอเจ้าหน้าที่ได้รับ statement ก็ประเมินจาก statement ที่คุณเอาไปให้นั่นแหละค่ะ
จะถามอาจารย์เจฟอย่างนี้ครับอาจารย์เจฟคิดว่า เก้าหมื่นสองพัน เนี่ยประเมินจากตัวภาษีเงินได้ไหมหรือว่า แวต เพราะว่าตัวภาษีหลักๆเนี่ยที่เราจะต้องโดนประเมินภาษีเนี่ยมีทั้งภาษีเงินได้และภาษีมูลค่าเพิ่มไง อาจารย์เจฟมองไง เก้าหมื่นสองพัน นี่ถ้าเกิดตั้งต้นจากยอดรายได้สามล้านตามที่เป็นข่าวมา
ค่ะ ถ้ากิจการของแม่ค้าท่านนี้นะคะ
อืม
อยู่ในเกณฑ์ที่จะต้องเสียแวต เจี๊ยบคิดว่าจำนวนเงินประมาณ เก้าหมื่นสองพัน ที่เจ้าหน้าที่กรมสรรพากรให้เสียนี้ ได้เสียในส่วนของภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรวมเข้าไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็คือทั้งภาษีเงินได้และภาษีมูลค่าเพิ่มรวมอยู่ใน เก้าหมื่นสองพัน แล้ว
ใช่ค่ะ แต่ว่าแม่ค้าท่านนี้จากข่าวที่ออกมานะคะ บอกว่าขายปลาหมึก
อืม
นะคะ ปลาหมึกเนี่ยเป็นการขายสัตว์น่ะนะคะ หรือสิ่งมีชีวิตไม่มีชีวิตเนี่ยได้รับสิทธิ์ยกเว้นแวตนะคะ
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะขายในส่วนที่แปรรูปด้วยแต่ถ้าเกิดส่วนที่แปรรูปเกิน
อืมใช่
หนึ่งล้านแปดแสน บาท ก็ย่อมที่จะต้องเสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วค่ะ
แต่ผมประเมินนะโดยดูจาก Facebook ของท่านนี้นะแม่ค้าท่านนี้เนี่ยผมมองว่ารายได้เขาส่วนใหญ่เนี่ยขายจากสินค้าที่เป็นพวกอาหารทะเลตากแห้งที่ไม่ได้แปรรูปไม่ได้ปรุงแต่งไม่ได้ใส่ในบรรจุจะกินต้องทำลายอะไรประมาณนี้ดังนั้นแปลว่าไม่น่าจะรายได้จะถึงเกณฑ์ที่ต้องเสียแวต
ในส่วนที่แปรรูปใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ผมคิดว่าอย่างนั้นน่าจะประเมินนะอันนี้ประเมินส่วนตัวคิดว่าน่าจะเฉพาะภาษีกันได้แหละเขาไม่น่าจะมีรายได้ประมาณถึงล้านแปดที่แปรรูปแล้วเข้าแวตหรอก
อือฮึ ค่ะ
คราวนี้ก็มีหลายท่านนะเข้ามาแสดงความเห็นเกี่ยวกับแม่ค้าท่านนี้ก็นานาจิตตังนะเดี๋ยวอยากจะให้อาจารย์เจี๊ยบช่วยมาวิเคราะห์ให้ฟังหน่อยละกันอย่าเอ็ดไปครับเดี๋ยวโดนทวงค่าแวตอาจารย์เจี๊ยบมองไง
ค่ะ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะ เนื่องจากเขาขายอาหารทะเลที่ยังไม่ได้แปรรูปนะคะ
อืม
ก็ได้รับสิทธิ์ยกเว้นแวต ส่วนตัวไหนที่ยัง อ่า แปรรูปไปแล้ว แปรรูปไปแล้ว ตัวนั้นน่ะ ถ้าเกิดเกิน หนึ่งล้านแปดแสน บาท ก็ย่อมที่จะต้องเสียแวต เจี๊ยบคิดว่าสรรพากรไม่พลาดค่ะ เมื่อประเมิน รายได้เงินได้บุคคลธรรมดาของคุณเนาะ ภาษีเงินได้เนี่ย ย่อมที่จะไม่พลาดที่จะประเมินแวตอยู่แล้วค่ะ
ครับอีกท่านหนึ่งนะฮะท่าน บอกว่านี่แหละเหตุผลที่เขาไม่แจกเงินเข้าใจกันแล้วนะจ๊ะ หมายความว่าอย่างนี้ฮะ เราเข้าใจอยู่ว่าทางภาครัฐเนี่ยแจกเงินให้ประชาชนใช่ไหมแต่ว่าต้องบอกกับประชาชนว่าเงินที่ได้คุณต้องไปใช้จ่ายตามโครงการหรือร้านที่ภาครัฐกำหนดให้ถูกไหม
ก็คือที่เข้าร่วมกับรัฐ
ใช่ใช่มันก็มีคนอีกหลายๆคนเลยนะฮะที่เขามักจะบอกว่าทำไมไม่แจกเงินเลยเขาอยากจะไปใช้จ่ายเช่นอยากไปจ่ายในบางส่วนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับภาครัฐที่ภาครัฐบอกให้ไปจ่ายได้อะ
อืมๆ ไหน ๆ ก็จะสนับสนุนประชาชนอยู่แล้ว
เออทำไมไม่ยอมให้เขาจะไปจ่ายอะไรตามอำเภอใจของเขาต้องไปจ่ายตามร้านที่รัฐกำหนดด้วย
ค่ะ
ผมก็จะขอบอกในมุมมองของภาครัฐนะผมผมเดาเอา ถ้าเกิดแจกเงินไปแล้วให้คุณไปใช้จ่ายอะไรก็ได้ คุณอาจจะเอาเงินดังกล่าวที่ภาครัฐจ่ายให้ไปซื้อยาเสพติดไปเล่นการพนันไปทำสิ่งผิดกฎหมายอะไรต่างๆที่
ซื้อหวยใต้ดิน <chuckles>
เออที่เงินดังกล่าวเนี่ยมันไม่สามารถไปทำให้มีเกิดรายได้เกิดการจ้างงานและไม่สามารถทำให้ภาพรวมของ จี ดี พี ของประเทศมันสูงขึ้นได้อะ
อืมแล้ว
การจับจ่ายใช้สอยอะมันไปจ่ายนอกระบบมันตรวจสอบไม่ได้เราก็ไม่สามารถวัดได้ว่าเงินที่ภาครัฐจ่ายไปเนี่ยมันเอาไปใช้ได้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลไหม
อืม ค่ะ แล้วก็ภาครัฐเองเนี่ยก็ยังบอกอีกนะคะว่า อยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับผู้ประกอบการรายย่อยด้วยนะ
อืม ครับ
ค่ะ ก็คือคำว่ารายย่อยก็แปลว่าเป็นแม่ค้าที่มีรายได้ไม่มาก
ครับ
จะได้เอาเงินส่วนนี้มาช่วยในฝั่งของแม่ค้าด้วย จะได้แม่ค้าเนี่ย
ครับ
เอ่อ มี
มีรายได้เกิดขึ้นอืม
รายได้อา มีรายได้เกิดขึ้นในช่วงของสภาวะโควิดด้วยนะ
ใช่ดังนั้นถ้าเกิดจะให้เงินคุณแล้วคุณไปใช้อะไรได้ตามอำเภอใจเลยเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดประโยชน์ในเศรษฐกิจโดยรวมที่ภาครัฐต้องการเขาก็เลยกำหนดให้คุณจะต้องไปจ่ายในจุดที่เขายอมรับให้จ่ายได้
ค่ะ ครับ ค่ะ ก็คือผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการของภาครัฐเท่านั้นที่ขายสินค้าที่ไปลงทะเบียนไว้
ครับ
ค่ะ
โอเคต่อไปนะท่านนี้บอกว่าอย่างนี้ครับเสียภาษีเถอะที่ทำงานบริษัทเสียเยอะกว่านี้เยอะหัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะฮัลโหลเสียมันทุกเดือนและรัฐก็เอามาแจกพวกคุณค่ะคุณเสียไม่ถึงหนึ่งในสี่ด้วยซ้ำเฮ้อ
<chuckles>
หมายความว่าไงนะเจี๊ยบท่านนี้เนี่ย
ค่ะ ก็ ก็คือ
เป็นพนักงานเงินเดือนท่านนี้
เป็นพนักงานเงินเดือน เมื่อใครที่มีรายได้เงินเดือนเยอะนะคะ ก็จะต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเหมือนกัน
อืม
ก็จะโดนบริษัทเนี่ยหักภาษี ณ ที่จ่ายและนำส่งให้ทุกเดือน
โดยแอบและหลบไม่ได้เหมือนแม่ค้าเพราะว่าบริษัทจะจ่ายเงินน่ะเขาก็ต้องหักและส่งให้สรรพากรเลย
<laughs> ค่ะ
คนคนนี้เขาเลยจะบอกว่าฉันเนี่ยมีรายได้ฉันก็เสียถูกต้องตามที่ควรจะต้องเสียเลยถูกไหมแต่แม่ค้าคุณเนี่ย
ใช่ๆ
คุณทำธุรกิจคุณก็ควรจะต้องเสียอยู่แล้วอันนี้ผมวิเคราะห์นะซึ่งผมขอตอบแทนแม่ค้าแล้วแม่ค้าเขาบอกเขาก็อยากจะเสียถูกแหละแต่บังเอิญเขาไม่รู้ ไอ้ความไม่รู้เนี่ยบางทีมันก็ผิดกฎหมายนะเพราะว่าเรามีสมมติฐานว่ากฎหมายทุกคนต้องรู้ไง ใช่ไหมแต่ว่า
<chuckles> เป็นหน้าที่ของคนที่มีรายได้เนาะค่ะ
แม่ เออ เออแม่ค้าท่านนี้เขาบอกเขาไม่ได้หรอกถูกเรียกไปเขาก็พร้อมจะชี้แจงแล้วก็พร้อมจะจ่ายอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะแต่ท่านนี้บอกก็รัฐเก็บฉันมาฉันก็หลบไม่ได้และเอาเงินมาจ่ายกระจายทุกคนเลยมามาจ่ายกองรวมไง
ค่ะ ก็เป็นภาษีที่รัฐเก็บมาจาก ท ทุก ๆ คนที่เสียภาษีในประเทศนั่นแหละ แล้วก็บางส่วนเนี่ยก็เอามาทำโครงการคนละครึ่ง
อืม
อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ครับ
ให้กับประชาชนทั่วไปเนาะ
อืม
Okay.
ท่านนี้บอกอย่างนี้ครับผมเข้าใจว่า แบบนี้ การเข้าร่วมโครงการก็เท่ากับว่าเข้าร่วมรายชื่อในระบบภาษีทำให้มีตัวตนเขาเลยเก็บภาษีเพราะมีรายรับจากเมื่อก่อนขายเงินสดแต่ถ้ามาทำถูกต้องตั้งแต่แรกก็ไม่มีปัญหาแต่เป็นแบบนี้เลยเหมือนขุดหลุมพรางไว้แบบซื่อๆเชิญชวนร้านค้าเข้าร่วมโครงการและประชาชนคือ คืออะไรเนี่ย คือและประชาชนคือมากในระบบ เอาอย่างนี้แล้วกันผมก็ไม่รู้ว่าเขาเขียนแค่นี้นะก็เราก็อ่านตาม อาจารย์เจี๊ยบคิดว่ารัฐวางหลุมพรางไว้ให้ประชาชนตกหลุมไหมเอาอย่างนี้แล้วกันจากโพสต์ตรงนี้อ่า
อืม ไม่น่าจะใช่นะคะอาจารย์
ไม่ใช่เพราะอะไรรู้ไหมฮะ กฎหมายในเรื่องการเสียภาษีคุณต้องเสียอยู่แล้ว แค่เพียงคุณไม่ใส่ใจ มันไม่ใช่หลุมพรางมันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องทำ
ค่ะ เพราะว่าใครที่มีรายได้ก็ต้องศึกษาแล้วว่าเมื่อมีรายได้จะต้องเสียภาษีอย่างไร ถ้าไม่รู้ก็ให้ไปศึกษาเพิ่มเติม
อืม ใช่
หรือเมื่อคุณรู้แล้วว่าคุณเริ่มมีรายได้ที่เยอะแล้ว แล้วคุณจะเสียภาษีประจำปี หากไม่รู้คุณเดินเข้าไปสรรพากรพื้นที่
อืม
ให้ทางสรรพากรแนะนำได้เลย คุณก็จะได้เสียภาษีอย่างถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ
อืม
เพราะถ้าเกิดเสียถูกต้องแต่ยังไม่ครบก็จะถูกประเมินอีกนะ
อืม แล้วเขาบอกอย่างนี้ฮะ แต่ก่อนน่ะ ขายเป็นเงินสด รัฐบาลภาครัฐไม่รู้ ตอนนี้เข้าระบบมันก็โอนเงินเข้าบัญชี แบบนี้เป็นหลุมพรางด้วยไหม
ไม่ใช่หลุมพราง คุณน่ะ
ในช่วงโควิด เราไม่อยากจะจับเงิน มันจะมีเชื้อโควิดอยู่ โอนไปเลยง่ายกว่า แต่ว่าไอการที่เขาได้รู้ว่าคุณได้รับเงินเท่าไหร่ มันเป็นแค่เพียงผลพลอยได้
เอ มันอาจจะเป็นในมุมของอีกกลุ่มหนึ่งที่ ที่ไม่เคยเสียภาษีมาก่อน คือเมื่อคุณค้าขายเป็นเงินสดอะ ก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าคุณมีรายได้เท่าไร
ใช่
ก็มักจะประเมินตัวเองน้อยๆ
อืม
เพื่อที่จะได้เสียภาษีน้อยๆอะเนาะ แต่พอมาเข้าสู่ระบบในตัวนี้แล้วเนี่ย
ครับ
มันจะต้องจ่ายเป็นเงินโอนเท่านั้น เพราะฉะนั้นแม่ค้าเองก็จะได้รับเงินเป็นเงินโอนมันก็จะหลบเลี่ยงอะไรไม่ได้เลยค่ะ
ครับ ครับ ดังนั้นคุณประเมินมั่วไม่ได้ไง เพราะตัวเลขใน
ค่ะ
statement ของคุณเนี่ย
มันโชว์
มันโชว์อยู่
ค่ะ
นะ อันนี้ก็เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเราก็ควรจะต้องทำให้ถูกแหละ เพราะทางภาครัฐเขารู้อยู่แล้วว่าเงินคุณเข้าเท่าไหร่กี่รายการนะ ก็ต้องทำให้ถูกต้อง แต่ถ้าเกิดคุณทำถูกอยู่แล้ว คุณก็ไม่ต้องเดือดร้อนอะไรนะท่านนี้บอกอย่างนี้ครับ คือเราต้องเล่นเกมกับรัฐครับ ถ้าอยากเลี่ยงก็ต้องไม่เดินตามเขารัฐผิดตรงไหน ก็ใช่อะก็ได้มาอาจารย์เจี๊ยบก็คือเข้าภาครัฐเอาสมมุติว่าผมผมเทเป็นเรื่องของโครงการโปรเจกต์ของภาครัฐอะมสามสามเราละกันอะคือถ้าเกิดคุณไม่อยากเดินเกมของภาครัฐ คุณก็ไม่ต้องเข้าโครงการนี้คำถามคือถ้าเกิดคุณไม่ร่วมและเพื่อนร่วมธุรกิจของคุณเขาเข้าร่วมประชาชนที่มีเงินจากภาครัฐให้มาเขาจะมาจ่ายที่ไหนครับคำตอบก็คือเขาไม่มาจ่ายให้คุณหรอกเขาต้องไปจ่ายให้ร้านที่เข้าร่วมของภาครัฐ
อือฮึ
ดังนั้นเมื่อคุณไม่เข้าคุณก็จะขายของไม่ได้โดยปริยาย สุดท้ายก็ต้องเข้าเหมือนเหมือนกันเพื่อเราอยากจะได้เงินจากประชาชนที่ได้ฟรีมาจากภาครัฐอีกทีหนึ่ง
อืม ค่ะอาจารย์
นะก็ต้องก็ต้องตามเกมมันแหละนะแต่ว่าพอเราเข้าตามเกมเราก็ควรต้องทำให้ถูกไงเพราะเราเข้าไปแล้วอะนะนี่แหละแผนที่ทั้งสองฝ่ายเจ้าสัวได้รัฐก็ได้ทำกับประชาชนได้เนาะอาจารย์จะมองไงฮะเจ้าสัวไปเกี่ยวอะไรตอนนี้เนี่ย
<chuckles> อันนี้ก็ไม่รู้หรือไม่
คนคนบางส่วนคนบางส่วนเขาบอกคือเขาก็มองว่าเจ้าสัวเป็นนายทุนให้กับภาครัฐอะไรประมาณนี้แต่ผมมองว่าเงินที่รัฐบาลแจกเข้ามาร่วมโครงการพวกนี้เขามาช่วยร้านค้าใช่ไหมอาจารย์เจี๊ยบบุคคลธรรมดาถูกไหม
ค่ะ ค่ะ มามาช่วยร้านค้ารายย่อย
พวกร้านค้าบุคคลรายย่อยไม่ใช่เจ้าสัวนะแต่เขาอาจจะไปซื้อของจากเจ้าสัวมาขายอีกทีหรือเปล่าอันนี้ก็
ค่ะ
มันก็เป็นไปได้อยู่แล้วเพราะว่าคุณจะไปซื้อจากคนที่ไม่ใช่เจ้าสัวได้ไงอ่ะคนที่เป็นร้านใหญ่ๆก็ต้องเป็นเจ้าสัวหมด
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งร้านใหญ่เข้าร่วมโครงการไม่ได้ด้วยนะคะอาจารย์
ใช่เขาให้ตัวเล็กๆนะแบบประชาชนร้านค้าธรรมดา
เขาเขาอยากสะ อยากจะสนับสนุนแม่ค้าที่เป็นรายย่อยเท่านั้นค่ะ
อ่า ส่วนเจ้าสัวนั้นมองอาจจะมองลึกเกินไปนะ
อันนี้เราไม่รู้
อันนี้เราไม่รู้นะ
ค่ะ
แบบนี้ทุกร้านไม่ร่วมโครงการรัฐจะเป็นยังไงโอ้ไม่ต้องรัฐเป็นยังไงฮะทุกร้านที่ไม่เข้าร่วมโครงการคุณจะขายไม่ได้ <laughs> รัฐก็ไม่เดือดร้อนเพราะเขาให้เงินประชาชนไปประชาชนต้องไปซื้อตามร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการของภาครัฐดังนั้นคุณไม่เข้าเนี่ยคุณก็ขายของไม่ได้รัฐไม่เป็นไงเพราะยังไงรัฐก็ต้องจ่ายอยู่แล้วตามเงินที่เขากำหนดให้งบประมาณมานะฮะภาษีที่เสียไปไม่ใช่น้อยขอให้เอามาทำประโยชน์ให้กับประเทศให้ได้มากที่สุดนะครับไม่ใช่บริหารจัดการไม่เป็นใช้จ่ายมั่วซั่วเช่นเสาไฟกินรีโอ้ยเสาไฟกินรีนี่หมายความว่าเราก็จ่ายภาษีกันใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำไม่ว่าจะเป็นร้านค้าเราถูกสรรพากรเรียกเก็บเงินภาษีให้ถูกต้องเพราะเราเป็นประชาชนที่ดี
ค่ะ ค่ะ
แต่คนนี้เขาอะไรจะบอกว่าเงินที่ได้ไปอ่ะก็เป็นงบประมาณที่ผู้บริหารจะต้องเอาไปใช้จ่ายอ่ะขอให้เอาไปใช้อย่างเหมาะสมได้ไหมเสาไฟกินรีนี่เท่าที่ผมดูนะที่จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยงบประมาณประมาณหกร้อยกว่าล้าน
โอ้โฮ
แล้วประชาชนเขาก็มองว่าเออมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบประติมากรรมสวยงามขอให้มันมีแสงสว่างพอแต่คนจ่ายเขามองว่าให้มันล้อไปกับแถวสนามบินสุวรรณภูมิให้มันมีความสวยงามให้มันเข้ากันอะไรประมาณนี้ก็นานาจิตตังอืมนานาจิตตังคนละมุมนะแต่ว่าบางท่านก็มองว่ามันไม่เหมาะสมไอ้หกร้อยกว่าล้านเนี่ยถ้าไปใช้แสงที่เยอะเนี่ยมันอาจจะไม่ถึงเท่านั้นก็ได้ไม่ต้องสวยงามมากอะไรประมาณนี้ท่านนี้บอกครับไม่ต้องโทษโครงการรัฐหาไรหรอกตัวเองเนี่ยทำธุรกิจบัญชีเงินเข้า
อื ม ๆ ๆคนละมุม คนละมุม ค่ะ อา
สามถึงสี่ ล้านไม่วางแผนเรื่องจัดการภาษีได้ไงวะ <laughs> ถูกป่ะเงินเข้าต้อง สามถึงสี่ ล้านคุณต้องรู้แล้วว่ามันจะต้องมีผลต่อการเสียภาษีไงคุณจะไปนิ่งเฉยไม่ได้อะไรประมาณนี้นะ
ค่ะ หลาย ๆ คนก็ตั้งแต่ในอดีตเนาะ ไม่เคยเข้าร่วมโครงการ รายได้ก็อาจจะไม่เยอะ
อืม
พอมีรายได้เข้ามาเยอะในปีก็อาจจะเริ่มต้นไม่ทันมั้งคะ
ครับ
ค่ะ
อ่าผมขอตอบแทนแม่ค้าท่านนี้บ้างนะ
ค่ะ
แม่ค้าท่านนี้เขาบอกอย่างนี้ครับมีคนมาแชร์เขาต้อง หมื่นห้าพัน ครั้งนะนะฮะ
บวก ๆ
เออบวกมากกว่าฮะ หมื่นห้าพัน ครั้งแล้วเขาบอกอย่างนี้ฮะก็มีสำนักงานข่าวต่างๆเข้ามาขอสัมภาษณ์แล้วก็คนอื่นๆเข้ามาคุยกับเขานะฮะเขาบอกอย่างนี้ขอตอบโดยภาพรวมนะข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่อยากคิดจะเลี่ยงภาษีนะฮะไม่เคยคิดที่จะหลบเลี่ยงก่อนหน้ายอดขายมันไม่เยอะเลยไม่ได้ไปโดนเรียกเก็บภาษีพอมีจดหมายมาก็รีบติดต่อเจ้าที่สรรพากรทันทีและแสดงความบริสุทธิ์ใจโดยเอาบัญชีหลักไปให้แปลว่าบัญชีหลักของเขาคือกสิกร
ค่ะอาจารย์
นะอันนี้เขาตอบ
กรุงไทยยังไม่ได้เอาไปให้แล้วหรือเปล่า <chuckles>
อ่า ไม่รู้นะสองตอนลงโพสต์ตอนแรกแจ้งว่าโครงการรัฐทำไมถึงใช้กสิกรคือมีคนมาถามเยอะไง
ค่ะ ๆ
เพราะคุณอ้างรัฐคุณกำลังจะโบยที่รัฐไงแล้วคุณให้กสิกรทำไมคำตอบคือเพราะบริสุทธิ์ใจที่จะให้ตรวจสอบค่ะหลายคนมองว่าโง่ทำไมไม่เอาบัญชีอื่นไปยื่นส่วนตัวมองว่ามีจดหมายมาขนาดนี้ยังไงรัฐต้องมีข้อมูลเบื้องต้นอยู่แล้วจึงเอาบัญชีที่เป็นตัวหลักไปให้กับเขาก็คือกสิกร
อา สรุปก็คือรัฐก็ไม่ได้ระบุบัญชีมาเนาะ ก็แค่มีจดหมายมาให้ไปเสียภาษี หากมี statement ให้เอา statement พกไปด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
อีกข้อหนึ่งเขาบอกอย่างนี้ ยอดขายเท่าไหร่ทำไมเสียขนาดนี้เขาก็ตอบว่ายอดขายสิ้นปีหกสามประมาณสามล้านยอดจ่ายค่าของที่สั่งมาอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจารย์เจี๊ยบมองยังไงตรงนี้
ค่ะ ถ้าเกิด
รายได้หักค่าใช้จ่ายใช่ไหมรายได้สามล้านค่าใช้จ่ายอาจารย์เจี๊ยบมองไง
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ กรณีของการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ อาจารย์จะมีการเสียเป็นการเหมากับจ่ายจริงนะคะถ้าเหมาเหมาได้แค่
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นจะคิดว่ายอด เก้าหมื่นสองพัน แล้วก็บวกกับข้อความที่เมื่อกี้แม่ค้าท่านนี้โพสต์มาว่ามีค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆเนี่ยนะคะ
อืม
ก็คิดว่าน่าจะหักค่าใช้จ่ายเป็นตามจริงมากกว่าการเหมาหกสิบเปอร์เซ็นต์
ค่าใช้จ่ายจริงหมายความว่าเอกสารที่ถูกต้องตามที่สรรพากรยอมรับนะ
ค่ะ
เขาไม่ได้เลือกที่จะหักเป็นการเหมาเพราะหักหักเหมาเนี่ยหักได้แค่เพียง
ค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็เลยต้องไปหาเอกสารที่เป็นเอกสารจริงมาเป็นค่าใช้จ่ายได้ถึง
ใช่ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยเสียภาษีอยู่ที่ เก้าหมื่นสองพัน
เก้าหมื่นอ่า ยอดสามล้านเสียภาษีอยู่
Okay.
เก้าหมื่นสองพันคิดว่าแวตไม่น่าจะเสีย
ครับ
เพราะได้รับสิทธิ์ยกเว้นแวตเนาะอาจารย์
อืม ใช่ครับ
ค่ะ
อ๋อวันนี้ก็มาเล่าเรื่องราวให้ฟังนะครับสำหรับคนทำธุรกิจร้านค้านะฮะเข้าร่วมโครงการของภาครัฐไม่ผิดฮะที่คุณจะเข้าโครงการของภาครัฐแต่คุณก็ต้องรู้ว่าเมื่อคุณเข้ามาแล้วคุณจะต้องมีหน้าที่อะไรบ้างและถ้าเกิดคุณรู้หน้าที่คุณก็จะไม่โดนประเมินภาษีย้อนหลัง
ค่ะ